안녕하세요 여러 분 เอาไม่
ครับ กล้วย
안녕하세요
ตอนนี้เราอยู่กับผมนะครับคิมจูมิน
กับ Ling-Doy
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับอันนี้เป็นมื้อแรกของเรานะครับ
อ่า
ก็ตอนนี้มาที่ชื่อร้านว่า
อะไรวะมยองกาซอลลองทั่ง
ใช่ถูกต้องครับก็จะเป็นอาหารเกาหลีที่คนเกาหลีเนี่ยกินครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่นี่ไม่ค่อยมีคนแบบต่างชาติเข้ามารสชาติก็จะเป็นเกาหลีแบบล้วนๆเลย100%
โดยที่เราจะกินมีแค่นี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพันชั่นเนาะ
อ่า
ก็คือเครื่องเคียง
อ่าใช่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 
แต่ว่าเครื่องเคียงที่เกาหลีเนี่ยถ้าสมมติว่าใครอยากเติมก็คือเติมได้ตลอดครับอันนี้ไม่ได้มีแบบ limit แต่ว่าถ้าสมมติว่าเยอะเยอะไปเขาก็จะบ่นเอา ได้
อ๋อเหรอ
เออใช่เขาก็บ่นดิ
แต่ที่นี่เขากินแล้วห้ามเหลือใช่ไหม
ใช่กินแล้วห้ามเหลือก็เหลือได้นะเขาไม่ว่า
อ่าเหลือได้แต่ว่ามันก็
มารยาทนิดนึงใช่ประมาณนี้เมื่อกี้เราสั่งอาหารไปครับก็คือเป็น뼈해장국หนึ่งอย่างแล้วก็เป็น
อ่านิดนึง กิมจิจิเจ
กิมจิจิเกะหนึ่งอย่างครับแล้วก็ซัมเกตอะไรนะ
นะ ไม่ใช่อยู่
육개장ครับอีกหนึ่งอย่างครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกินด้วยกันก็คือ제육볶음นะครับเดี๋ยวเรามาดูอาหารกันดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ก็อาหารมาครบแล้วนะครับ
โอ้โหโอ้โหทำไม
นี่พูก่อนดีมันต้องพูด้วยอาหารมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น뼈해장국
เอา
김치찌개แล้วก็육개장นะครับอันนี้จะเป็น제육볶음
อ่ามันก็คือหมูผัด
มันก็คือหมูผัดซอสแดงครับ
ซอส อ่า
แล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆแล้วก็กินก็ตอนนี้หิวมากขออนุญาตรับประทานก่อนเฮ้ยพูดบ้านเจ้าของห้อง
ไม่ได้สิมันก็ต้องบอกไงอ๋อมันเหมือนคำกาทั่งใช่ไหมบอกเขาไปเอา
ไม่ต้องบอกโอเคกินแล้วนะครับ
แล้ว กินกินกิน
ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
โอ้